สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิปของเสี่ยปลอมที่ออกมาแก้ตัวถึงประเด็นเรื่องทองปลอมและประเด็นของแชร์ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิปและมีการโพสต์ข้อความฟาดกับเสี่ยปลอมลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยเสี่ยปลอมได้ออกมาทำคลิปที่บอกว่ามันเป็นเพจปลอมแต่เราจะขุดรากถอนโคนในเพจนรกพวกนี้ และวันนี้นั้นผมจะมาชี้แจงให้ เอฟ ซี ฟังตามผมนะครับ เพราะเหตุใดเขาถึงสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา เพราะเหตุใดเขาถึงมีการสร้างลายเท็จเฟซปลอมขึ้นมา ทุกอย่างปลอมหมด แม้กระทั่งเจ้าของที่โพสต์ก็ปลอมหมด คนดีต้องได้ดี เอฟ ซี ดูจากการกระทำของผมที่ผมมีทุกวันนี้ เพราะอะไร เพราะผมเป็นคนดี ไม่มีใครคิดคดโกงใคร ไม่เคยที่จะมีเหลี่ยมมีภัยกับใคร วันนี้ผมต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของผม ในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำกับเหตุการณ์ระยำ นี่คือผมคือลูกผู้ชาย ผมออกมาอธิบาย ไม่เหมือนไอ้หน้าตัวเมียที่อยู่แต่ในรู ไม่ออกมาอธิบายอะไร ให้กับสังคมได้รับรู้เลยว่า เรื่องแรก เรื่องแชร์ผมไม่ได้รับรู้ ไม่รู้อะไรเลย ผมถาม เอฟ ซี หน่อย ทุกวันนี้เลยนะครับ โซเชียลมันไปไกล การตกแต่งกราฟิก หรือปลอมเอฟเฟกต์หรือปลอมเอกสารขึ้นมา ใครๆก็ทำได้ หลายๆคนก็ทำได้ ไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ผมไม่มีนะครับ เรื่องแชร์ มั่วมโนไปเอง ตอนนี้ก็พยายามขุดหลักฐานต่างๆ พยายามทำหลักฐานเท็จขึ้นมามั่วครับ ผมถามหน่อย เบอร์โทรมาจากไหน เบอร์โทรก็มาจากเพจนี้แหละ เพจสินค้าของผม พยายามเอาเบอร์ผมไปทำ ผมก็จะแจ้ง เอฟ ซี ว่า เบอร์โทรของผมได้ส่งให้เจ้าหน้าที่แล้ว เมื่อวานมีคนโทรมาตอนเช้า ก็ไม่ได้มีการให้ค่าอะไร โทรมาอีกนะ โทรมาอีก เรื่องแชร์นั้นผมไม่รู้อะไรเลย ผมไม่รู้อยู่แล้วกับภรรยา งงมาก ใส่ร้ายอะไรต่างๆ รอบหน้า ใส่ร้ายอะไรอีกล่ะ ไปคิดให้ดีๆ ไปคิดแผนให้ดีๆนะ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าผมทำขนาดนั้น ทำไมไม่เอาเจ้าหน้าที่มาจับผมไปอีกล่ะ เอาเจ้าหน้าที่มาจับผมไปเลย ให้ผมมายืนลอยหน้าลอยตา อย่างนี้ทำไม ใช่ไหมครับ ถ้าผมทำผิดจริง ถ้าเรื่องแชร์เป็นเรื่องจริง ไปโกงคนอื่นมา เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาจับ ผมพูดมาตอนนี้ ผมไม่ได้แก้ตัว แต่พูดในมุมมองของผม ในประเด็นที่ผมถูกใส่ร้าย ก็ออกมาพูด ออกมาแถลง ก็แค่นั้นเอง ไม่เหมือนหนูผี หนูผีที่ว่านี้นะคะท่านผู้ชม เขาหมายถึง น้าแต่นะคะ เสี่ยปอมหมายถึงน้าแต่ เสี่ยปอมยังบอกอีกว่าหนูผีไม่ออกมาพูดอะไรเลย เรื่องแชร์ก็ใส่ร้ายอีก ทำหลักฐานเท็จขึ้นมา ส่วนเรื่องของทองปลอม ถ้าเอาไปหลอกขายเขา เขาต้องเอาไปตรวจสอบอยู่แล้ว ตั้งสามสิบบาท ไอชิบหาย เป็นทองปลอม เขาไม่เตะออกมาหรอ เขาตรวจสอบอยู่แล้ว ประเด็นนี้ก็จบไป นี่ก็คือคำพูดที่ออกมาแก้ต่างนะคะ ของเสี่ยทองปลอมนะคะ งานนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้มีการฟาดกลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความ โดยได้โพสต์ข้อความฟาดกลับว่า อีฉันไม่เรียกการออกมาปฏิเสธปากเปล่า ว่าถูกใส่ร้าย ไลน์ปลอม แชทปลอม เพจปลอม เป็นการอธิบายนะคะ แต่เรียกว่าปฏิเสธด่วนๆ แบบนี้ใครก็ทำได้ค่ะ แค่บอกว่าผมถูกใส่ร้าย ผมไม่รู้เรื่อง พูดง่ายจะตาย จะให้ดี โดนใส่ร้ายขนาดนี้ น่าจะไปแจ้งความนะคะ จะได้ให้เจ้าหน้าที่เขาสาวออกมา ตกลงใครพูดจริงใครพูดเท็จ แม่วัน พ่อยา วัดด่านพระอินทร์ ที่ถูกหวย สามสิบ ล้าน มีจริงไหม อ่ะหนึ่ง เรื่องทองที่เขาเล่ากัน คือไม่ได้เอาไปขาย แต่มีคนเอาทองไปวางค้ำประกันเงินกู้ยืม หนึ่งแสน และสัญญาว่าจะส่งดอกผ่อนชำระ ผู้ให้ยืมคือเขาไม่คิดว่าจะโดนหลอกโดนโกงเพราะเป็นสายบุญของพระอาจารย์รูปเดียวกันก็ไว้ใจ แล้วเขาก็มีเงินมากมายเงินแค่แสนเดียวไม่อะไรหรอกจนกระทั่งไม่คืนไม่จ่ายดอกนั่นแหละ เขาถึงจะเอาทองไปขายเอาเงินคืนถึงได้รู้ว่าเป็นทองปลอมตรงนี้แหละ ทำให้เจ็บใจว่าไม่น่าจะมาหลอกกันเลย รักนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง ส่วนเรื่องแชร์เดี๋ยววันอังคารหน้าที่ทนายตั้มจะไปตามตามเรื่องที่สน.ธรรมศาลาก็จะได้รู้กันว่าใครรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง แต่มันไม่ได้มีแค่เบอร์โทรหน้าเพจขายครีม ที่ไปตรงกับเบอร์ในเพจบ้านแชร์ร่ำรวยนะคะ ยังมีเบอร์บัญชีธนาคารที่มีชื่อใครบางคนเป็นชื่อบัญชี และได้ลองส่งเงินหนึ่งบาทเข้าไป แล้วก็โปเชะ ไม่เชื่อลองตรวจที่กสิกรนะคะ มีหนึ่งบาทโอนเข้าไปไหม ฮ่าฮ่าฮ่าแปลกดีมีคนไม่รู้เรื่องแต่ไปให้การที่สน.ธรรมศาลาพร้อมทนายนาวินคนประทิวแถมลงรายชื่อในคำให้การชัดเจนมันก็แปลกๆเดี๋ยวตามเรื่องกับร้อยเวรเจ้าของสำนวนก็จะทราบ ว่าใครจริงใครปลอมใครทำอะไรไว้ อีกอย่างทั้งเรื่องแชร์ทั้งเรื่องของทองปลอมยังไม่มีใครระบุเลยว่าเป็นคุณบุญธาดาแปลกใจว่าทำไมต้องออกมาปฏิเสธขนาดนั้นแต่ก็เป็นสิทธินะคะแล้วแต่จะสะดวก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แนะนำให้เบาหวานแจ้งความเอาผิดคนที่ใส่ร้ายให้เสียหายนะจ๊ะ จะแถไปได้สักกี่น้ำนอ หวานดันใจเดี๋ยวก็จอดสนิท ความดัน ความดันขึ้นชักตาตั้งเด้อบักอ้วน ผมจะรอดูครับไอ้เบาหวานใครของจริงใครของปลอม แม้แต่ทองมันยังปลอม คนดีต้องให้คนอื่นเป็นคนพูดเว้ยไม่ใช่ชมตัวเอง พญาแถเหมือนพ่อพวยเลยฮ่าฮ่า อย่าพูดปากเปล่าสิแสดงหลักฐานการแจ้งความดำเนินคดีให้ชัดแจ้งแดงแจ๋ไปเลย พอเจ้าประคุณคากิก่อนจะเปลี่ยนเป็นคาเขียง โกหกไปให้สุดนะหมูตอน เอฟ ซี ไม่ได้เป็นผู้เสียหายถูกโกงแชร์โกงเงินแล้วมานั่งไลฟ์ให้ เอฟ ซี ฟังเพื่ออะไรต้องไปเล่าให้ศาลฟังโน่นเพื่อศาลจะเชื่อว่าถูกใส่ร้ายไม่ได้ไปโกงใครเพราะรวยมาก่อนพ่อแม่พารวยเลยมีคนอิจฉาจริงไหมเพื่อนธุรกิจสายพังพวยไม่รอแลก็เตรียมดับแทบทุกรายมีแต่ประวัติร้อนเงินทั้งนั้นรวมทั้งพังพวยด้วยหยุดได้ก็หยุดนะเบาหวานไม่เห็นเต้เป็นตัวอย่างหรือยิ่งดิ้นจะยิ่งเจ็บนะไม่รู้หรือว่าป้ายานมือขุดยันรากนะจ๊ะจะบอกให้คุณสันตติกุลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยแสดงความคิดเห็นว่า ซี อี โอ คนนี้ทำแต่เรื่องโง่ๆนะครับเมียยิ่งด่าเก่งด้วยสวยและกากหมูตีนาเศร้าเล่าความเท็จสมัยนี้มันตรวจสอบกันง่ายนิดเดียวอาตือก็แถไปเถอะบนโลกโซเชียลเพื่อดึง เอฟ ซี ไว้ไม่ให้หลุดมือถึงกับออกมาดินไลฟ์สดแก้ตัวพลวันแถวบ้านเรียกตื่นตูมเพิ่งรู้ที่เราเม้นนี้เป็นเพจปลอมป้ายยานก็ปลอมด้วยอดีตตายแล้วหมูท้าให้ไปจับระวังจะโดนจับจริงนะรอเวลาตุ้ยหนุยแบบนี้วิ่งหนีไม่ทันหรอกยังอีกยังไม่สำนึกอีกยังออกมาแถไปให้สุดนะไอ้หมูสามชั้นพ่อป้าแจ้งว่าทองสามสิบบาทเอาไปค้ำประกันเงินยืมเป็นไปได้ที่คนให้ยืมไม่ได้เช็คทองเพราะว่าเงินแค่หนึ่งแสนถ้าผิดก็ยอมรับถ้าอย่างเบาหวานเป็นคนดีคนบนโลกนี้คงไม่มีคนชั่วแนะนำให้นะจ๊ะอาตือถ้าแกแน่ใจและมั่นใจว่าไม่ได้ทำทุกอย่างเขาใส่ร้ายแกรีบๆไปแจ้งความสิจะรอเชี่ยอะไรนิสัยอย่างแกถ้าไม่ได้ทำแกฟ้องไปแล้วหรือกลัวเจ้าหน้าที่จะขุดแล้วไปเจอเรื่องอะไรอีกหรือไงถึงนั่งยิ้มลอยหน้าลอยตาเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นบอสไม่ให้กลับกกอกแล้วหรือสงสัยบอสเปลี่ยนตำแหน่งเป็นวงแหวนรอบนอกรอหมายจากนายใหญ่ด่าอย่างเดียว เพจนรกพวกนี้คือเพจแชร์ต้มตุ๋นหรือเปล่าคะ ความหมายคือแบบนี้ใช่ไหมคะ ยังหมื่นตีเนียนอีกตอนแรกขู่จะฟ้องเขาไปทั่ว ตอนนี้อยากจะโดนจับเองซะแล้ว